นะครับเดี๋ยวผู้ที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงเนี่ยจะไปพูดอีกทำไมกองบัญชาการนครบาลปล่อยมา3 ปีนะฮะพูดแบบสักแต่ว่าพูดไงนะฮะเพราะนั้นวันที่1เนี่ยนะครับ ครั้งที่1เนี่ยหลังจากผมได้รับเรื่องแล้วเนี่ยนะครับ ผมวันที่9ผมตั้งกรรมการขึ้นมา956นะฮะเมษา ครั้งที่1ผมเรียกประชุมเมื่อวันที่10เมษาเลย นะครับเรียกประชุมเฉพาะในส่วนของ ตำรวจนครบาลทีมสืบสวนเพื่อหาหลักฐานเพราะมีผู้ร้องว่าต้องการให้สืบสวนหาผู้ที่ เผาเซ็นทรัลเวิลด์ตัวจริงให้ได้ นะครับเพราะนั้นผมก็เรียกประชุมเรื่อยมาครั้งที่1วันที่10เมษายนนะครับครั้งที่2วันที่17เมษายนนะครับครั้งที่3วันที่1พฤษภานะครับครั้งที่4วันที่9พฤษภา จนครั้งที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับครั้งที่5นะครับเราก็ได้มีการประชุมกัน นะครับแล้วก็มีการสรุปขึ้นมาว่าเราได้หลักฐานคือภาพของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะครับในการที่คาดว่าเป็นผู้ต้องหาตัวจริงที่เข้าไปเผาเซ็นทรัลเวิลด์ในวันนั้นจำนวน2ภาพ ก็จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดส่งให้ DSI เพื่อ ขออนุมัติจับกุมผู้ต้องหาต่อไปถูกต้องไหมครับ นะครับแต่ขณะเดียวกันหลังจากที่เราประชุมกัน ภาพของผู้ต้องหา2คน ก็ไปตรงกับที่ทาง DSI ได้ออกหมายจับไว้แล้วตั้งแต่ปี 53 จำนวน2คนนะครับโดยออกหมายจับบุคคลตามภาพนะซึ่งยังไม่ปรากฏชื่อในตอนนั้นถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันถึงได้มีเหตุที่มาที่ไปนะครับแล้ววันนี้นะฮะวันนี้ก็มีการประชุมครั้งที่6นะครับเพราะนั้นเราทำงานกันมาเนี่ยช่วงเดือนกว่าๆนะครับเดี๋ยวจะไปพูดอีกว่า 3-4 ปีทำไมบชน.ไม่ทำนะครับเพราะนั้นฝากด้วยนะฮะฝากไปถึงคนที่พูดโจมตีด้วยนะครับอย่าสักแต่ว่าโจมตีโดยสักแต่ว่าพูดนะครับเพราะนั้น วันนี้จะมีการประชุมร่วมกันระหว่าง DSI กับบชน.นะครับแล้วก็ทางคุณจุมพลก็มาช่วยด้วยนะครับเอาหลักฐานมาช่วยกันพิจารณา ยืนยันนะครับว่าบุคคล ที่แถลงไปแล้ว2คน มีหมายจับของ DSI ออกไปแล้วบุคคลตามภาพปรากฏชื่อชัดเจนใครชี้เบาะแสให้เห็น นะครับจับคนร้ายได้เงินรางวัล10 ล้านมีทันทีคนละ10 ล้าน นะครับยืนยัน นะครับอันนี้ยืนตามพี่น้องสื่อมวลชนช่วยนะฮะพี่น้องประชาชนช่วยดู2คนตามหมายจับ นะครับผมอยากให้ได้เบาะแสบุคคล2คนตามหมายจับ นะครับมีรางวัลคนละ10 ล้านผมการันตีมีแน่นอน ผมก็อยากได้ตัวมาเหมือนกันว่าเป็นใครได้รู้สักทีว่าใครเป็นคนเผาเซ็นทรัลเวิลด์ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะประชุมวันนี้นะส่วนรายละเอียดต่างๆขอเวลาประชุมมันก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะพี่น้องสื่อมวลชนนะครับโอเคนะฮะ